สวัสดีค่ะ พี่มอลลี่นะคะ วันนี้จะมาเตือน 10 อาหารอันตราย ถ้าคุณทานเป็นประจำ มันจะสะสมในร่างกาย อาจอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ 1 ผงชูรส 2. ไข่เยี่ยวม้า 3. ปาท่องโก๋ 4. ผักกาดดอง 5. ตับหมู 6. ผักปวยเล้ง 7. บะหมี่สำเร็จรูป 8. เมล็ดทานตะวัน 9. เต้าหู้ยี้ 10. เนื้อย่างค่ะ ถ้าคุณทานเป็นประจำนะคะ มันจะมีสารตกค้างแล้วก็สะสมในร่างกาย จะมีสารอะไรบ้าง ไว้พี่มอลลี่มาแบ่งปันในคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ